สถานรตรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชานชาลาจนรถตออเที่ยวสถานีบ้านโป่งมีนานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่16ดาวต้นทางสถานีกลาง รถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโคธาราสถานีราชบุรีสถานีปากเข้าเป็นสถานีต่อ,ไป,อ,อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโปนง่งมีนงามของการรถไฟ